Ô. <laughs> oh. Món cái nhau tưởng nó ở này cơ. สบายดีท่านผู้ชมสบายดี่านเพิ่งฟังลาวแล้วก็บสบายดี่านเพิ่งฟังไทยเนาะมาพ่อครับพันเอกคือเก่ามาหนี่อยู่กับพันเอกอยู่ดงอยู่ป่าคือเก่ามาสามคนมาหนึ่งคนสี่เป้าคือเก่าเนาะเดี๋ยวพอเห็นได้สองทิศแล้วเนาะคนชวนมาเอาแต่สุดก่อนเลยไม่มีเวลามาเอาแข่งไว้เลยเนาะพอดีเลยระยะสองทิศเพิ่งองที่เท่านผู้ชมเดี๋ยวตัดโฉดอยู่นี่ก็บ่ใหญ่ประเดี๋ยวก็บ่น้อยเนาะพอดีเดี๋ยว ขอเห็ดกระบอกกันท่านผู้ชมบานหน่อยกระบอกน้อยคือกันได้เละใหญ่เติบได้ท่านผู้ชมถ้านท่านเห็มันช่ย้อนแสงนิดหนึ่งเนาะถ้าไปถ่าเท่านั้นมันจะได้มุมกว่าบางเอิญอมาเพิ่นมาเห็นแล้วหัตโบมาเนาะวันนี้ข้าเจ้ามาเห็นดำหลังเขาไม้เลยในกบเขาสิว่าเขามาลักเอาเิ่งเขาได้ครับบมาได้หัวน้ำก็โอเคอยู่นี่ท่านผู้ชมสวดอยู่ได้ เอา้าเราเทเบงน้ำกันว่ามันสีขาวอักหลกักหรือว่าสีดำบุพีเนะาะสีแดงน้ำหรือสีแดงตอนบบนี่เอาถ้าลุ้นน้ำกันยี่ทั้งหมดแหละก็ไม้ก็พู้ดีขึ้นเนาะบบสูงบบตำ่ำโอเคเอา้าถือควันเลยควันมันอู้ไปถือควันถือเพิ่งเลยโหมีส่วนเด้อโอเคท่านผู้ชมโอ้ คักคัท่านผู้ชมกองเงี้ยม่ได้ตังคใช่ไหมเด้อจักสิมีวันตังหรือเปล่าหัวน้ามึงไงนี่ปิดตาครับพันยังอ้าชออยู่เลยนบเป็นเดือนแล้วเนาะเพิ่งในทอดละชุดหนึ่งหอยไม่นสิมาตอดตาเลยนะบังตังกองก่เด้อโอ้คักหักคัก เอากล้องก็ได้ชับนี้เด้อสิถ่ายู่ตรงหัวน้ำก็พอภโฮโีล่าลายได้ปาดเลยด้วน,น้ำเนี่ยนอย่ให้ใหม่ของเขอ่าป oh, <no. S 1> ่ะอ้าวน้อน้ำตตรงก่อนด้อ โอ้ยหัวนำ้ำมันคือคักใช่ปะ<ม>ลรือว่มีดถึงมาเนาะมีดตัดไม่เหรอเนาะม,มันว่มันตัดเครื่อสบายเลย สไตล์พานถึงเราใส่มือคือเาองก๋วยยช่นนี้โอ้ไร้หอยบอกันพ หัวน้ำนี่คากัลีพิษตาคากัลีโอยน้ำแล้วแท้อันนี้พนลึกแล้วนี่คี่สอนตัวนี้น,น่าผู้ชมเไหมหานะปะต่อไปด้วย นำขึ้นแล้วใช่ไหม นำถึกฝนแล้วว่ายงนันว่าผู้เดียวก็พิษนำถึกฝนพอว่าน้ำฝนถึกแล้วท่านผู้ชมโอ้ตกใจเม็ดมันบินมาจับผู้รังที่เรามันตอดสิมันจะตอดกะย้อนเว้านี่แหละเนาะ ว่าพูดเดียวว่าพูดเดียวคือสบ้าได้อะไปมาโอโชุดได้นี่ด้ปัตต้องได้ปัดเคร่งกว่าเ้อหวน้า lết cái con nữa à thôi, cho kênh

สีฮาโลบรลุษเลยท่านผู้ชมงานนี่คุ้มคาคุ้มคาคือได้แต่น้ำมันจะเลวๆเนาะคนตบสีฮามือเนาะางทิศหลังนี่โอ้แล้วแล้ว นำเสถุงก็เด้อมอแต่ว่าเอากระบองที่ไม่เม็ดเลยนี่สวยแล้วจะหน่อยขนาดก็ขนาดกระตาตูบและเบาหลา <c ười> ยปกติมันในคันคันเฉพาะเอาเพิ่งคันมันเล้วแต่ หานาทีพผู้นำประชาสัมพันธ์ใหม่แต่น,นี่มันซ่านมัน,น,มนอันนี้ได้ตั้งกล้องตั้งแกล้งคนนี่ได้ได้ภาพวิดีโอวิดีโอก็ได้ลงย <c ười> ูทูบทางประชาสัมพันเ์บ้างเอาเฟิร์นก็แค่กูซีหานาทีก็แล้ว <c ười> ลว <c ười> ปะปาดลงเลงนทางมันเนาะมันผสมก็ได้เนาะ ยมันผมมีบดใส่ได้นี่ <Yeah. S 1> แตกน,น้อยนึงแงเละทั้งสิ่คอเลยทำสมนางวันนี้เนาะจะว่ากันเด้อเป็นมาน้ำกันเพอ่ะขอเมื่อกินมื่อก่อนจากบาทเมื่อตอนลูกตอนลานป <c oughs> ่ะเลยได้ หัวหน้ำเกือบเหมนลามคอนบุกคขัาแต่น้ำมันแต่นั่นหละโผลงเลยทุกคนใหว่าน้ำหลจากจักมาหัแต่บ้านี่ขิมลงได้ช่ ทิมลุ้ไหนขับเอารุดขับเอารุโอ้ผมถึงในมือที่บ่พร้อรมทา่านผู้ชมตรงนี้แหละ บุยหัวทองยางที่ใช่นี่อันนี้เหมือนกับเกศชอ,อนบักลายหนึงนี่นี่เป็นโลชูเห็นพ่อมีดไหมถึงมีดจะได้มีดพักถิ่นลงที่นี่ยิงวนัวนมั้ง โอเคท่านผู้ชมโอ้เกือบเป็นต้นซับตกวูบหุ่งยากเอาเพิอกกระช่ำเทียงกันชิปคนโอเคท่านผู้ชมแล้วเรียบร้อยเนาะฝากท่านผู้ชมอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์เนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางสองของพันห okay. okay. ่วงเราลงให้ท่านผู <s <s okay. ้ชมได้เบิ่งเนาะเผื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ่แหละไริหารซะอ่พอกันใหม่กับพันเอ็กในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ มีแต่ลงก็ไม่เนาะลาักทางผู้ชมไปพร้อมสนันนีเนาะบอกกันไม่ก็บพันเดนในขี่ไหน้าสำหรับขี่นี้เขาเก่าเข้ามา,า,า,บาสบายดี